สวัสดีครับ นี่คือรีวิวกระจกปลายแฮนด์5เหลี่ยมนะครับ วัสดุเป็นเหล็กนะครับ ตัวนี้ แข็งแรงทนทานครับ รูปทรงทันสมัยนะครับ มาดูโดยรอบๆของสินค้ากันนะครับ ตัวนี้จะไม่มีสกรีนโลโก้นะครับ ตัวสกรีนจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ สนใจสินค้านะครับ สามารถทัก inbox หรือทักเฟซตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือ add ไลน์สั่งสินค้า หรือโทรได้เลยนะครับ ตามที่ขึ้นอยู่ในคลิปนี้นะครับ ตอนนี้ราคาโปรโมชั่นครับ ลดจาก 500 เหลือเพียง 450 ครับ ร้านเรานะครับ ตามชื่อเลยครับ Aka-autobike นะครับ search ในเพจ Facebook เจอนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ ขอบคุณมากครับ